ไปต่อหรือรอก่อนดี iPhone 17 Pro Series จะมาพร้อมชิปขนาด 2 นาโนเมตร ในชื่อ Apple A19 Pro ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน อัปเดตข่าวเรื่องของ smartphone อีกหนึ่งเรื่องนะครับ จาก Apple ซึ่งค่ายนี้นะครับก็เพิ่งจะเปิดตัว Apple iPhone 16 Series และคนที่จองไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้เครื่องกันเลย แต่ก็มีข่าวว่า iPhone 17 ที่จะเปิดตัวต่อจากนี้ ในรุ่น Pro ขึ้นไปอาจจะเป็น smartphone รุ่นแรก ๆ ที่มาพร้อมกับชิปเซตการประมวลผลขนาด 2 นาโนเมตร โดยชิปเซตที่ติดตั้งในมือถืออย่าง Apple iPhone 16 และ iPhone 16 Pro Series นะครับ จะใช้ชิป Apple A18 และ A18 Pro ที่เป็นสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร และมีรายงานว่า TSMC หรือ Taiwan Semiconductor Manufacturing Company Limited สามารถสร้างชิปเซตขนาด 2 นาโนเมตรได้แล้ว โดยใช้ชื่อว่า Apple A19 Pro และจะสงวนไว้ให้ใช้ได้ใน iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max เท่านั้น และชิปนี้นะครับทาง TSMC ก็ได้มีการสาธิตการผลิตให้กับ Apple มาตั้งแต่ช่วงธันวาคมปี 2023 และทาง Apple นะครับยังทำข้อตกลงกับ TSMC ที่จะใช้ชิปขนาด 2 นาโนเมตร ในช่วงแรกทั้งหมด อีกทั้งคู่แข่งอย่าง Qualcomm นะครับ ก็จะมีการเปิดตัวชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4 ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยชิปเซตนี้นะครับก็จะเป็น flagship เช่นกัน สำหรับความเปลี่ยนแปลงใน iPhone 17 ที่มีการคาดการณ์จากสื่อนะครับ ก็จะมี iPhone 17 Air ซึ่งจะเป็น smartphone ที่มีความบางอยู่ที่ 5 มิลลิเมตร ซึ่งเทียบเท่ากับ iPad Pro M4 นอกจากนี้นะครับยังมีการคาดการณ์ว่ากล้องหลังของ iPhone รุ่นใหม่ จะมีการจัดเรียงแบบแนวนอนแทนแบบเดิม คล้ายกับ Google Pixel เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.